โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ
ไปต่อไปเร็วๆ จะดันเหรอ
ทางมีจอห์นวิกตัว
อยู่กับผมไอมาโลเกเนาะ นี่ก็มาอยู่กับเซิร์ฟวอซีอ้วนซีเหมือนเดิม
ไออาร์ซีไนแหละมันให้แต่เราดันแน่
ของจริงกำลังจะลง มึงเจอกูแน่
มึงไม่ต้องโดดลงไปเอาหรอกไม้โอ้
โดนประสาท
มามันโดดมาแล้ว
ปาปาเอาก็ได้ปะ
ได้ไหมล่ะ
อยู่ไหน
ขบวนปราสาทเลย
พี่ฟุกระวังนะ
โคตรโหดเลยเช็ดแค่ขนาด
แตกหนึ่ง
ไปเลย
เปเล่ยังต้องกดไลค์
ไปเลยจังหวะนี้ไปเลย
แตกหนึ่ง
หลังเข้าหลังเข้า
หลังเข้า
หลังเข้าพี่ฟุก
ที่เราแตกเหรอ
แต่
กัด
กูตาย
กูมาแล้วกูมาแล้ว
โคตรเจ็บเลย
ไม่แต่
เอาหมดเลยเหรอ
อะไร ยัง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 เหลือสองตัวสองตัวไอ้รู้
เหลือเหลือพี่โล
กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
มึงโดดมา
สองสองพี่ฟุก
เร็วขึ้นมา
มึงโดดโดดมายิงซ้ายเลยยิงเลยยิงดิยิงดิหลังอีกตัวนึง ไอ้รู้เอา แตกหนึ่งสวยอีกตัวเดียว
สวยพี่
ตัวเดียวตัวเดียว ขอให้ลงนะ
มันมันโดดมาตรงผมแล้วพี่
ในความกูจะหมด
มันมันโดดลงมาแล้วพี่ฟุก
ไม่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 ต้องไม่ต้องสนใจปล่อยเลยปล่อยเลย
เข้าเซฟไปแล้ว
เราเก็บซองอย่างเดียว
เฮ้ยกูโดนกูโดนฟุกแม็กซองกูหมด
เอาเฮ้ยเอ้ยพี่ผมกำลังไป
โดดเลยเหรอ
นี่นี่กูกูมาหามึงแล้ว
พี่มา
อ้าวแล้วมันไปไหนเนี่ย
พี่ไปตรงกลางไปตรงกลางไปตรงกลางพี่มาตรงกลางพี่พี่ไปทางนั้นพี่รู้
มันเก็บของมาหมดเลยปะเนี่ย
งงไปหมดละ
มันอยู่ไหนอะ
บนน้ำเงินพี่
พี่รู้ได้เก็บปะ
แม็กซองกูเหลือสองนัดเอง
พี่รู้ได้เก็บของปะ ได้เก็บซอง
กูเก็บมาแค่เซตเดียวเองของกู
โอ้โหเก็บไปแค่เซตเดียวกูชดก่อนแล้วกันนะที่อย่างนั้นนะ
กูแตก รู้แต่ปะ
กูไม่แตก โคตรเยอะ
ชดได้ปะชดชดได้ปะ
โอ้โห
เฮ้ยก็ต้องชดอะ
ไอ้เหี้ย
ใครใครแตกเนี่ยใครเนี่ย
กูแตกเฮ้ย
แต่
มาเทดิมาเทเซต
เฮ้ยกูยิง
ไม่มึงไปเอาพี่รู้มึงไปเอาพี่รู้ไอไอฟิวเทส
กูใส่แตกสองแล้วนะเว้ย
ฮะ ไอ้เหี้ยมึงมันแตกว่ามันแตกเซตเดียวมาให้กูชดเลยแต่กูแตกสามสี่เซตแม่งไม่ไม่มีใครชดกู
เออผม ผมก็เสียผมเสียไปเจ็ด
อ่าโอเคโอเคโอเค รู้เอาเก็บไว้ก่อนแล้ว
ของผมชดก่อนเนี่ยให้มันวอก่อนเนี่ย
อะไรเอาให้มันเก็บเลย
ไอ้ไม้มันมีเยอะ
ไม่กูเหลือกูก็ถ้ากูมีเยอะกูคงไม่แลกอะไรเช่นนั้นอ่ะกูหมดแล้วในตู้กูต้องไปเอาของในตู้ ในตู้เหลือแต่ตัวหัวละ กูใส่เลยนะ มีตัวหัวปะมีตัวหัวปะ
มีแต่เก้าสาม
เอามา ใส่ แม่ไปผิดพลาดทางเทคนิคเมื่อกี้นี้กูน่าจะดันเอาเลย
ดูไก่ขึ้นเพียบเลยไอ้เฮีย
ขึ้นหรอละ
ไม่เราจะขึ้นยังอ่ะ
ขึ้นมาละ
อ่ะขึ้นยังอ่ะไอฟิวขึ้นดิ ขึ้นดิขึ้นดิพี่ดูขึ้นดิ
ขึ้นมาเดี๋ยวกูประคบให้
พี่ไนท์ คือบอ
ขึ้นละเดี๋ยวขึ้นละ
เล่นฝั่งไหน ฝั่งมันเหรอ ฝั่งน้ำเงินโลเยอะเยอะไปฝั่งแดงดิ
มันขึ้นละ ฝั่งซ้ายขึ้นละ ฝั่งแดงฝั่งแดง
ไปฝั่งแดงไปฝั่งแดงไปฝั่งแดงตอนนี้เลยจังหวะนี้ไปเลยเร็วๆ
ไอ้พวกวันนี้พวกพวกพวกตามกูวันนี้พวกนี้
มันอยู่ไหน
ยิงโล่ยิงโล่
มาฝั่งแดงมึงก็อยู่ตรงนั้นไป เดี๋ยวมึงรอเข้าหลังได้ป่ะ ฟันมันด้วยฟันมันด้วยนะไอ้ตู่มาฟันมันอย่างเดียวเลย
น้ำเงินชัวร์
มันยิงมันยิงตรงไหน
มามันอยู่ไหน
อยู่กลางกูดักน้ำเงินอยู่
วันช็อตขึ้นแล้วพี่
กูดักน้ำเงินอยู่
ขึ้นไหน
มันเพิ่งออกจาก safe อะ
เออรอรอ
มันไปไหนมันน้ำเงินวะ
ทางน้ำเงินอะเออมันเป็นน้ำเงินพี่
เด็ดกู
เอ้ยไปดิโถมเลยก็ได้ป่ะ
สามตัวมั้ง
โถมเลยก็ได้ปะดิปะดิ
ดันเลยดันเลยดันมาดันมา
โอ้โห
มาดิแล้วมาดิ
ขึ้นละมันขึ้นกันอยู่ รอใส่มัน
ทำไมแขนไม่ลงกันวะ
โอ้โห จะตายตายหนึ่งแล้ว
โอ้ มันเยอะว่ะเอา
แตกเนี่ยแหละ ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะเยอะใส่เลยใส่เลย
ฝ่ายป่ะ ใส่เลยอ่ะเอาดิพร้อมยังอ่ะ
ไหวไหวไหวเชื่อกู มึงขึ้น
พร้อมยังอ่ะขึ้นดิ
แตกหนึ่ง
สวยไอไอรู้ขึ้นรู้
สวยพี่
ไปสองสวย
ตายหนึ่ง
ไปหนึ่งสวย
กูโดนกูโดนหลังเข้า
อีกหนึ่งอีกหนึ่งสวยจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
โอ้เน็ตผมปิงผมตาย
เดี๋ยว
กูตายอ๋อไอ้เหี้ยมันอยู่บนอยู่บนอยู่บน
ตายหนึ่งพี่
หลัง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 
เดี๋ยวเก็บซองยิงเดี๋ยวเก็บซองยิง
หลังโดดแล้ว
ระเบิดเลย
ไก่เอาซองโดดไปไก่เอาซองโดดลงรูไป ไก่เอาซองโดดลงรู
อยู่ไหน
ไอตัวดำอ่ะอยู่ตรงรูไอ้ดำอ่ะ
วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วเฮ้ยมีมีซองวะตรงนี้มีซองวะ
หมดยังวะพี่
จับดิจับซองดิ จับซองหน่อยแม็ก แม็กแม็กแม็กไม่ต้องตัวหัวต้องไม่ต้องตัวหัวเอาแม็กมาพอแม็ก
เฮ้ยระเบิดเลย
เก็บได้ปะ
ไม่รู้ซองแตกนะเฮ้ย
เออพี่ยิงตายไปหนึ่งแล้วพี่ก็ระเบิด
เอ้ยผมผมค้างอ่ะผมค้างแล้วผมก็แตกเลย
เก็บได้ไหมเก็บได้ไหมใครเก็บได้บ้างอ่ะ
ผมค้างแล้วผมก็ตาย
วันชอบไปไหนละ
มันหมดยังพี่
ไปไหนวันช็อตอะ
เนี่ยไอ้ที่เนี่ยโอ้กูบอกแล้วว่ามันโดดลงรูซองเก็บเก็บซองกูบอกอยู่ว่ามันโดดลงรู
ไก่เก็บดินแน่เลย
ได้สองป่ะได้สองป่ะ
ไก่เก็บดินอ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วไม่ซองเยอะบ้างวะ
ผมได้กระบอกหนึ่งให้พี่มายไปละชดให้
มีแค่หัวตัวกูไม่ได้เลย
กูค้างตายไอ้เนี่ย
กูยิงแตกกูก็ไม่ได้เหี้ยอะไรเมื่อกี้นะ
ผมค้างตาย
เบื่อไก่ว่ะ
ไก่แม่งเยอะว่ะเหี้ยไม่อยากเล่นแล้ววะ
บอร์ดโนฟอร์ตี้ปะ บอร์ดฟอร์ตี้ปะ ตึกกูว่ากูเล่นเป็นว่ะ อาจจะโดนกว่านี้ถ้าเล่นฟอร์ตี้อ่ะ
มันเล่น
ไปไปฟอร์ตี้ปะฮัลโหลฟอร์ตี้ปะไก่มันเก็บของอ่ะ
เยอะกว่าก็ไม่ดัน
ไก่มันเก็บของอ่ะฟอร์ตี้ปะ เหรอ
ไว้ฟอร์ตี้ก็ไม่ดันไอ้เหี้ย
เออเล่นที่ไหนเล่นไหนแม่งก็ไม่ดันไม่ดัน
ไปฟอร์ตี้ไหม
ควยแคนโคตรกากเลยแคนดิน
อยากอยากจะรู้เหมือนกันว่าฟอร์ตี้เก็บงานเท่าเลโก้หรือเปล่า
มึงมึงกล้าดันไหมไอ้ควาย
มันออกอะ
เฮ้ยไปฟอร์
เหี้ยเงียบ
ลง
ตี้ไหมนาย
กิ๊บเลยเหี้ยวันช็อตอะ
เสาอะ
ฮัลโหลครับนาย
เข้าไปแล้ว
นายนายนาย
เสาฝั่งไหนวะพี่
นายนายนาย พี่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 
แบงค์ฟอร์ตี้ป่ะแบงค์ฟอร์ตี้ป่ะแบงค์
ไปฟอร์ตี้อะพี่
ฟอร์ตี้เปล่า
ไปฟอร์ตี้เหรอ
ได้พี่เทอมนี้ไก่มัน
เออฟอร์ตี้เปล่า
คนกี่คนน่ะไว้ให้สูสีกันดิ
เก็บอะพี่ ผมมีห้าคน
อะไรกูมีห้าคน
พี่ฟุกผมผมเล่นด้วยได้ไหมพี่เล่นเล่นด้วยได้ไหม
ได้พี่ ไปฟอร์ตี้อะพี่
พี่ฟุกเล่นด้วยได้ไหมเนี่ยจะจะจะใส่จะใส่ซองแถมช่วยเนี่ย
เทอมนี้ไก่เก็บของพวกผมไม่ได้กันเลยอะ
เล่นด้วยได้ไหมเล่นด้วยได้ไหม
โอเคพี่เจอฟอร์ตี้จุ๊บจุ๊บ แป๊บนึงทุกคน
พอดีฟอร์ตี้ลงเลยเราต้องรีบลงอ่ะเราต้องรีบลงอ่ะ
ลมโดดอะ
ทุกคนมันจะมาค้างอย่างนี้ไม่ได้ไม้วอลแคนเฮ้ย
เล่นตึกนะ
เฮียมันเขาค้างอย่างนี้ไม่ได้ เนื้อคนเราเปิดหน้าจอให้
กูลงแล้วไอ้เหี้ยใครไปที่ตีตีกันมาด้วย
โอ้กดตึกใหญ่เลยอ่ะไอ้เหี้ย
ฟุกตีมาฟุก
พี่เกิดกับผม
นะครับทุกคน
เนี่ยเห็นป่ะแคนมันลงไวใหญ่ที่อ่ะโอ้ ว่าเสียว่ะดูดิแคนเราไม่ไม่มีใครลงเลยอ่ะไอ้ไอ้ไมค์ก็ไม่ลง
ไปคนนึงกูหลุด
ผมเกิดตึกพอดีเลยพี่
กูว่ากูเสียไอ้เหี้ยกูดูทรงแล้วกูแตกไอ้เหี้ยมันเกิดกูสองตัวเลยโอ้ พ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ย
มันอยู่ไหนฟุก
มาทุกคน
ผมเกิดตึกอ่ะ
มามามา
โอ้โห
กูจะเอาไฮไลท์ครับทุกคนกูตั้งใจ
ผมตายว่ะพี่โฟก
โอ้ยเหี้ยท้ามันฟอร์ตี้แล้วมันดูดิไอ้เหี้ยโอ้พอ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 
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
พอแล้ว
อย่าลดความอ้วนสิ
ลงช้าชิบหาย
มึงเป็นเหี้ยมึงแตกอะ เออ
ไม่แล้วมึงไม่บอกว่าโอ้แทนที่จะลงมาไอ้นั่นก่อนแล้วให้บอกคนหนึ่งดูดูมันได้แคมป์
ก็ปล่อยดิเดี๋ยวเราดันก็ได้มึงกลัวอะไรอ่ะเรามีตั้งห้าคน
มีตัวโดดร่มไปตัวหนึ่งพี่
ไอ้เหี้ยแล้วมึงคิดดูแล้วให้เราดันตึกนี่นะมันก็ดักดีดักดีแล้วเซฟหมดยังไอฟิว
กูลงละเอ้ยกูโอ้โหยัดแม่เปิดลงโซนน้ำ
ยังอยู่ในตู้
มึงเล่นมึงมึงก็มึงก็อยู่ในโซนก่อนดิอย่าเพิ่งออก
เดี๋ยวไปกู้ตู้ก่อน
วิ่งไปโซนก่อนวิ่งไปโซนก่อนเลย อย่าอย่าเพิ่งกู้อย่าเพิ่งกู้เดี๋ยวค่อยตู้กู้อะไรวันนี้
โอ้
พลพรรคเกรียนลงสนาม
ทุกคนลงโซนผิดวะ
แล้วกูเกิดโคตรไกลไอ้ฟุกมึงไงวะกูเกิดกับบึงอะ
เออ
ไอ้เหี้ยกูกะเกิดอย่างนั้น
ตายไปไกล โอ้โห
ใหม่เนสกาแฟบาริสต้าสไตล์
นี่ครับ นี่เคมีคอลไอ้สัตว์ มากูมาละ
ที่อะไรของมันไม่มีฟิวอะ
รีเซ็ตแน่เลย
ปาร์ตี้ลงละ
มึงลงไปใครโอ้
เนี่ยซองกูว่า
มึงแตกกันยังอ่ะมึงมึงพูดเหมือนมึงแตกกันเลยอ่ะ
บางยามอยู่บ้านตำรวจสามตัวสี่ตัว
เออ เรากูแน่นอนเลย
ตีมหน่อยดิเลขเลขสิบเก้า
เมพเจ้าจุติเซิร์ฟ
มีซองเล่นมันอ่ะ อ่ะมีซองเล่นไปไหนไหน ไอ้ไหน
ว่า
มีซองเล่นไปไหนไหน
นั่นเม
ไปหารับมาดิ
ฮะ
X O X X ใครเนี่ย
โอ้อะไรอ่ะ
ใครเนี่ย X O X X มืออ่ะ
เออมันมีของกว่ามันมาเล่นก่อนนะจะดูดิที่อ่ะไอ้ไหนก็ไม่มีของ
มาดีดันเลย
ไอ้ไหนเล่นเซอะไรไหน
เยอะจัดเลย
ออกมาดิ
รอนี่รอฟิวไอ้ฟิวไปเอาตู้มายังฟิว
เอาแล้วกำลังลงพี่
เจ็ดแม่มส่งตัวแทนมาเดี่ยวกูทีละตัวปะ นี่ขอเดี่ยวทีละตัวก่อนได้ปะ
ตีมา
ขอเดี๋ยวตัวนึงก่อนได้ป่ะ
เลขสิบ
แลกซองได้กี่กระบอก
ขอเดี๋ยวขอเดี๋ยวตัวนึงก่อนมาดิ
มีพวกพัน
เดี๋ยวเอามาตัวนึงอ่ะ เนี่ยมา
เดี๋ยวจะเอายังไง
ตัวนึง
โยนตำรวจสามสี่ตัว
มีหัวหมู
เสร็จยังไหนไหนจะเสร็จยังไหน
รอผมแป๊บ
ไอ้วาไม่โง่จ้ะ
มาดิโดดมาใส่กับกูตัวนึงก่อนมาดิ ตัวเดียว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  โอเคมาตั้งโล
มึงมึงซื้อเหรอ
เฮ้ยกูบอกตัวเดียว
ตายไม่ตาย
แตกหนึ่ง
ในเช็ดแค่ขนาดเปเล่ยังต้องกดไลค์
โอ้กูแตก เอาดิยัดเลย แตกหนึ่งหลังโล่สองตัวแตกหนึ่งสวยหนึ่ง หลังหลังหลังหนึ่ง เล็กเมาที่สวยหมด
สวยพี่
เฮ้ยเก็บของเก็บของไอ้นั่นเก็บของ
เก็บซองเก็บซองเก็บซอง
อย่างเดียวเก็บซองอย่างเดียวมึงมุดเก็บซองเลย เก็บซองอย่างเดียว
เก็บศพไปด้วย ยกเกอร์เก็บซอง
ไอ้หนุ่ม ข้าบอกเองนิดหนึ่งเองวิ่งใส่ข้าเลยตอนพวกเองแตก เองพวกเองเกินไปว่ะข้ายอมว่ะ เอ้ยไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่วิ่งมาดิวิ่งเลยมึงวิ่งเลยไม่ต้องเก็บของวิ่งเลย ได้ซองเยอะวิ่งเลย
ได้ซองมาบอกเดียว
วิ่ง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 
อะไรวะ
นี่ได้นี่ได้
ได้ไป
กูสองกูสองไอ้หนุ่ม
อะไรอะไร
ดีแค่หมาหมูนี่หว่าเนี่ย
แล้วหัวตัวหัวก็หัวตัวกูนะ
พี่เก็บไปสองแสน
หัวตัวไม่ได้เก็บเลย
ไอฟิวฟิวมาเอาของฟิว
จบครับ
ไอ้วิเขียวกู
เล่นใหม่นะไม้เอ้ย
ป่า
อะไรครับ
ของผมอยู่ที่อยู่ที่ผมมีกระบอกนึงของใครของเอ็กโอ
ไอ้เหี้ยก็ก็หนึ่งหนึ่งไอ้เหี้ยพวกมึงวิ่งมาใส่กูเลยอ่ะ มึงแม่งเกินอ่ะเหี้ยมึงแม่งเกินอ่ะ
มึงคืออะไร
พกพันกูยังไม่ตาย
แล้วหัวกูอยู่ไหนอ่ะ
เมื่อกี้เอ็กโอเล่นแสนใช่ไหม
หัวกูอยู่ไหน
ไม่รู้อ่ะ กูเก็บแค่ของกูนะเซตเดียวนะ
ผมชดไอเอ็กโอให้แสนไปแล้วนะไอเอ็กโอ
ไอโอมันเล่นแสนเหรอ
อะไรโอไม่ได้เล่นแสน
รุ่นบอกมันแสนแสนแสน
ไอเอ็กโอไอสัตว์
ไอโอมเล่นหมื่นไม่ใช่เหรอ
ไอเอ็กโอ
ทำไมไม่ได้แสน
เออ
มาซองกูมาเอาสองแสนมา
ใช่ใช่
เอาสองแสนมาเอาสองแสนมา เอาสองแสนมา
ให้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 
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเล่นไม่ได้ให้ให้เตียใครเล่นใครเล่น
ฮะ ไม่ใช่
เอาให้เพื่อนกูเล่นเอาให้เพื่อนกูเล่นสองแสนอ่ะ
เออ
ได้แสนคืนแล้ว
อีกก็เล่นแสน
ไม่ได้เก็บ เดี๋ยวพี่ให้เดี๋ยวพี่ให้
เดียวหัว
มามาเดียวดิมาช็อตมาดิมาดิมาดิ มาดิ
รู้ตัวนี้ว่าสู้ไม่ได้
อ่า
เขาขายราคาเท่าไหร่ขอสองสองบอกได้ไหม
รู้ตัวว่าไม่หนีไม่ชนะ
มาดิมาดิวันช็อตมาดิ มาดิ
ไปกันเปล่ากันก่อนเอ้ยเอ้ยเราเล่น
เฮ้ยกูใส่นะ
พี่ไม้พี่ไม้เอาอ่ะมาจับกันเอาพี่
พี่ไม้มีนะพี่ไม้
ฮะ
เฮ้ยเอาอ่ะ
ขอแม็กหน่อยพี่แม็กไม่มีอ่ะ
แม็กผมก็ไม่มีเหมือนกัน วัดโลให้พี่ชาย เออ